อธิบายถึงเรื่องทุกข์ เป็นของดีมีค่า เป็นของควรกำหนด ไม่ใช่ของควรละ แล้วก็อธิบายต่อมาอธิบายถึงเรื่อง สิ่งที่ควรละคือตัวสมุทัย ได้แก่ตัณหาสาม เมื่อ พูดถึงเรื่องอริยสัจสี่ พูดสอง ข้อเท่านั้นก็เป็นว่าตลอดเรื่องหมด คือยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณาเห็นทุกข์ แล้วก็ละเอง สมกับว่าทุกข์เป็นของควรกำหนดเราได้กำหนดแล้ว คำที่ว่าเราได้กำหนดแล้วก็หมายความมันชัดเจนนะมันละเอง สมุทัยเป็นของสมุทัยเป็นของควรละ เราได้ละแล้ว มันก็ซ้ำของเก่า คือว่าเราเป็นของควรกำหนดเราได้กำหนดแล้ว มันก็เข้ากับที่ว่ากำหนดแล้วก็หมายความว่ารู้เท่าแล้วเข้าใจแล้ว มันก็เข้ากับสมุทัยที่ว่าเราได้ละแล้ว พูดสองแง่นี้แล้วก็ ไม่น่าจะพูดถึงเรื่อง นิโรธและมรรคเลย นิโรธ แปลว่าความดับทุกข์ ก็ไม่มีอื่นไกลก็มาดับทุกข์ ก็คือดับตัณหานั่นเอง ตัณหาพูดทั้งเรื่อง ก็พูดในตอนสมุทัยแล้ว งั้นยังมาพูดซ้ำทั้งเรื่องตัณหาอีกในตอนนิโรธ จึงว่าไม่น่าจะพูด แต่ถ้าไม่พูดมันก็ไม่ ครบ ถึงสี่ ที่ท่านเรียกว่า ปริวัติสามอาการสิบสอง ใน ในสัจธรรมสี่ สัจธรรมสี่ในทุกสมุทัยนิโรธมรรค อันนี้ปริวัติสามนั่นคือว่า หนึ่งทุกข์ สองเราของกำหนด สามเราได้กำหนดแล้ว มีเป็นสาม เรียกปริวัติสาม แต่ละ ในแต่ละสัจจะจะมีปริวัติสาม สมุทัย หนึ่ง เป็นของของละสองเราได้ละแล้ว มีเป็นสาม มีนิโรธ หนึ่งอ่ะ เป็นของควรทำให้แจ้ง เราทำให้แจ้งแล้วมีเป็นสาม มรรค เป็นของ มรรค เป็นของควรดำเนิน เราได้ดำเนินแล้ว มรรค มีอาการสามเหมือนกันท่านจึงว่าปริวัติสามคือว่ามันสามรอบ รวมยังเป็นอาการสิบสอง ในสี่สัจจะ ดังนั้นถ้าหากพูดสรุปรวมใจความแล้วนั้น พูดถึงเรื่องทุกข์ ผู้ที่เห็นทุกข์ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณา มันก็เป็นสมาธิฐิแล้วมันเป็นมรรคแล้วนะ เพราะเห็นชัดในสมาธิฐิ เกิดความชัดขึ้นว่าทุกข์จริง ชาติชราพยาธิมรณะเป็นต้นและทุกสิ่งอื่นปฏิกิริยาการทุกข์ เห็นชัดตามเป็นจริง ในสิ่งนั้นนั้นแล้ว ความเห็นจริงนั้นก็เป็นเป็นการละในนั้นแหละ เบื่อหน่ายคลายแล้วก็ถอน ถ้าเห็นจริงเนี่ยมันต้องไปในแนวนั้นอยู่แล้ว ความเห็นจริงนั้นเป็นตัวมรรคแล้วพอพูดถึงเรื่องยกทุกข์เครื่องพิจารณาเพราะเห็นชัดเลยเป็นสมาธิ จะเป็นอนุละทุกข์ ละตัณหาละตัณหามันก็ เราเรียกว่านิโรธอยู่แล้ว วนกันอยู่ในนั้นแหละ ท่านี้ท่านมาแยกออกเป็นตอนตอนออก เพื่อให้กระจ่างเพื่อให้จำได้แม่น หรือให้มันครบทั้งสี่ ท่านจึงมาพูดถึงเรื่องนิโรธ คือความดับทุกข์ ดังจะอธิบายต่อไปนี้ นิโรโธคือความดับ ทุกข์ทั้งหลาย ท่านพูดโดยย่อว่า ยายังตัณหาโปโนภวิกานันิดาคตากตาตตาสาพินันนิ คือว่า โปโนภวิกานันิดาคตากตาตตาตาพินันดินินั้นหมายความว่าความเพลิดเพลินยินดี ในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไม่มี ดับทุกข์ มันก็เข้ามาหาไอ้ ตัวสมุทัยของเก่า ละตัวสมุทัยนั่นเอง นิโรธยังไปดับ จึงเป็นผู้ดับ จึงว่ามันวนเวียนกันอยู่ในนั้น ตัณหาคือความทะเยอทะยานเป็นตัวสมุทัย เมื่อสมาธิคือตัวมรรค เห็นตัวสมุทัยชัดเจนนั่นละกันเลยเป็นนิโรธ ท่านก็เลยมาแยกออกมาเป็นนิโรธเลย ความดับทุกข์ อันนั้นเป็นเรื่อง ท่านพูดได้ตามตำรับตำรา คราวนี้พูดในแนวปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย สิ่งใดที่มันมารบกวนใจของเรา ให้เดือดร้อนเป็นกังวล สิ่งนั้น เราเข้าใจกันดีแล้วว่า อันนั้นเป็นอารมณ์ อารมณ์ของจิต อารมณ์ของจิตมันก็ไม่หนีจาก กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา หนีจากตัณหาสาม ถ้าหากเราสงเคราะห์คนนั้นนั่นก็เรียกว่าอยู่ใน สมุทัย ถ้าหากผู้ใดมาพิจารณาเห็นตัวสมุทัยนั้นชัดเจน ว่ามันเกิดจากความ ทะเยอทะยานดิ้นรนสงสัย ไปยึดมั่นถือมั่น เอาอารมณ์ทั้งหลายนั้นมาเป็นตนเป็นตัวมาเป็นของเรา มาเป็นเขามาเป็นเรา มันยังค่อยเกิด ความเดือดร้อนเป็นทุกข์ ผู้มาเห็นชัดอย่างนี้แล้ว จิตมันสงบ วางเรื่อง อุปทานนั้นเสีย มันก็เป็นนิโรธ นี่นักแนวปฏิบัติของผู้ปฏิบัติ ที่เราตั้งใจทำความสงบและที่ตั้งใจปรารภความเพียร ก็เพราะเราเห็นโทษเบื่อหน่าย ในเรื่องความยึดความถือ ในเรื่องจิตทั้งหลายที่เป็น ที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่างๆส่งสายไปในอดีตอนาคต ปรุงแต่งในสิ่งใดสิ่งใดยึดในสิ่งนั้นล้วนแล้วแต่เป็นตัวตัณหาไม่ได้ไม่ได้หนีนอกขอบเขตตัณหา เหตุนั้นผู้ปฏิบัติจึงค่อยประมวล ให้เข้าถึงหลักของท่าน ที่ท่านว่าตัณหาตัณหา ตัณหาสามคือกามตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหา สิ่งใดถ้าใจไปชอบอกชอบใจยินดี เพลิดเพลินมัวเมา เห็นสิ่งนั้นเป็นความสุขความสบาย เรียกว่าตัณหาเรียกว่ากามตัณหาคือความใคร่ความพอใจ กามราคะกามตัณหา กามโลกกามภพกามภูมิ กามกิเลส ท่านสรุปรวมใจความว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นที่ตั้งของกาม พูดถึงเรื่องกามแล้วก็ของกว้าง ท่านจึงให้พิจารณาเห็นทั้งคุณเห็นทั้งโทษ เห็นที่เกิดของกามเห็นที่ตั้งของกามเห็นวิธีที่จะดับ กาม นี่หมดเรื่อง เห็นที่ได้เกิดไม่เห็นที่ดับหรือทำให้ดับไม่ได้มันก็ไม่หมดเรื่อง เห็นทั้งที่เกิดมันจะค่อยจะดับที่เกิดได้ และเห็นที่มันตั้งอยู่มันตั้งอยู่ จึงจะไปดับตรงที่มันตั้งอยู่นั้นได้ โลกนี้เรียกว่ากามโลก ถ้าคนยังมีกามกิเลสอยู่ตราบใดยังค่อยมาเกิดสัตว์ตัวใดมีกามกิเลสยังค่อยมาเกิดในกามโลกนี้ ภูมินี้เรียกว่ากามภูมิ แล้วเกิดขึ้นมาอยู่ในกามโลกอยู่ในกามภูมิ ภพนี้เรียกว่ากามภพ จะมีความ มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นเครื่องอยู่ เพลิดเพลินยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี้ทั้งนั้น สัตว์ตัวใดมนุษย์คนใดเกิดขึ้นมาอยู่กับอันนี้ ถ้ามีนี่เป็นเครื่องอยู่แล้วก็ไม่มีที่เกิดและไม่มีที่อยู่ อยู่ไม่ได้ แม้ที่สุดแต่เราเป็นอยู่ทุกวัน ที่เรา อาศัยอยู่ทุกวันเรียกปัจจัยสี่ ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่มอาหารการกิน เป็นเศษส่วนหนึ่ง ของกาม ที่อยู่ที่นอนที่อาศัยตลอดทั้งอาหารในที่ยุกยารักษาไข้ป่วยต่างๆเป็นส่วนหนึ่ง ของกามทั้งนั้น ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่มที่ประดิษฐ์คิดขึ้นมา ถ้าไม่มีตัวกามเป็นสมุฏฐาน คิดไม่ได้ ไม่เกิดขึ้นมาเลย แต่ทำเป็นผ้าผ่อนเครื่องนุ่งของห่ม ขึ้นมาได้หรือจะทำให้เป็นของสีสดงดงามสวยสดงดงามด้วยประการต่างๆล้วนแล้วแต่ประดิษฐ์คิดออกมาจากกามทั้งนั้น มีกามเป็นเป็นมูลฐานทั้งนั้น อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรา ทานอยู่ทุกวัน ปลาเนื้อสัตว์ ตลอดทุกสิ่งทุกประการ ก็เป็น เชื้อของกามคือ เกิดมาจากกามนั้น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นบ้านเป็นเรือนสถานที่ต่างๆก็อาศัยกามตัวนั้นนะ เป็นมูลฐานนี่ก็ประดิษฐ์คิดแต่งขึ้นมา เพื่อได้ความสุขความสบาย ถูกต้องตามความต้องการประสบปรารถนาของตนคือตัวกาม ยุกยาเภสัชต่างๆที่จะ มาบำบัด ความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาจาก วัตถุกามหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาจาก มูลเดิมคือความคิดความเห็นที่มันที่มันเป็นเชื้อกามอยู่แล้ว จึงว่าไงมันกว้างเหลือเกิน เพราะเหตุที่มันกว้างนี่เอง สัตว์ทั้งหลายขึ้นมามันยังค่อยอยู่ในขอบเขตวง ล้อม ของวัตถุกามและกิเลสกาม จึงค่อยเดือดร้อนและเป็นทุกข์ คนน้อยคนและผู้ ไม่มีปัญญาสามารถที่จะ เห็นเหตุและเห็นโทษทั้งเรื่องนั้นอันนี้ค่อยจมกันโดยที่ไม่รู้ตัว จมมิดนี่เลย นอนอยู่กับกามเกิดอยู่กับกามกินอยู่กับกามอาศัยกามอยู่ตลอดเวลา เห็นว่าสุขเพียงพอแล้ว ไม่มีการที่จะคิดนึก เรื่องออก คนเราถ้ามาเห็นโทษแล้วออกไม่ได้แล้ว ผู้จะเห็นโทษในสิ่งนั้นน่ะจึงค่อยหนีจากสิ่งนั้นได้ ผู้ไม่เห็นโทษในกามโลกในกามภพกามภูมิกามกิเลส ที่ไหนจะพยายามหนีไม่มีใครพยายามหนีหรอก มีแต่มุนเขาทั้งนั้นล่ะ จมลงทุกวันลึกลงทุกที มีจะเอาเป็นของหนัก เนี่ยเรื่อง เรื่องนี้แหละเป็นภัยใหญ่โต ที่เรียกว่า สมุทัย มาพูดกันง่ายๆคำว่าสมุติ สมุติอย่างหมายความมัน ดื่มดำลงไปลึกทีเดียว ไม่มีการที่จะโผล่ขึ้นมา นี่เรียกว่าตัวสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดไม่รู้แล้วรู้รอดเป็นทันที ผู้ที่มาเห็นชัด ปล่อยวางถอนได้ เลยเป็นเรื่องดับทุกข์ จึงเรียกว่านิโรธ ยายังตัณหาโพโนภวิกา ตัณหาอันใด ที่มาทำให้เกิดบ่แล้วไม่รู้แล้วรู้รอดไปสักที นั่นคือนันทิตาคสาคตา คือประกอบด้วยความยินดีและเพลิดเพลิน และอันนั้นคืออะไรคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ลงมาตัวสมุทัยทั้งสองละก็ไม่ละอื่นละตัวสมุทัยเอง จึงจะถึงนิโรธ ถึงแม้หากว่าเราไม่ได้ศึกษา จดจำตามตำรับตำรา แต่เราเห็นเพียงแต่ว่ามันเป็นโทษ และเห็นเฉพาะในใจของเราเนี่ย อารมณ์ที่มันวุ่นวายสงสัยอารมณ์ที่มัน เดือดร้อนยึดถืออยู่ไม่รู้ จะจบจะสิ้นนั้นมันปล่อยวางไม่ได้ มันเป็นโทษ ทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวาย เห็นเป็นภัย ก็เรียกว่า เราเห็นตัวสมุทัยเป็นทุกข์เป็นเหตุนำมาทุกข์ เพราะอันนี้ คือตัวตัณหานี่นำมาให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราว่าตัณหาหรือไม่ใช่ก็ตามเถอะ ไอ้สมุทัยหรือไม่ใช่ก็ตามเถอะ แต่เราเห็นในใจของตนว่า อันนี้มันเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ปัจจุบันอย่างนี้ เราพยายามละด้วยอุบายปัญญาของตนเอง พยายามปล่อยวางพยายามทิ้งถอน พยายามไม่ให้เห็นเป็นคุณไม่เห็นเป็นโทษ หรือจะพิจารณาด้วยอุบายใดก็ตามเถอะ ด้วยปัญญาวิธีใดด้วยปัญญาใดก็ตามเถอะ ให้เห็นว่าไม่ดี เพียงเห็นว่าไม่ดีเท่านั้นนะ เนี่ยพยายามที่จะหนีจากของไม่ดี ถ้าหากถูกหนทางก็ชัดเจน ด้วยตนเองแล้ว ปล่อยวางทิ้งได้ มันก็เป็นมรรคคือสมาธิ สมาธิในที่นี้นะ เห็นสิ่งใดทิ้งได้จึงเรียกว่าสมาธิ เห็นได้ทิ้งไม่ได้ยังไม่ไม่เรียกว่าสมาธิ ยังไม่เข้าถึงมรรคก่อน จึงว่า นิโรธนั้น ถึงไม่พูด ก็ไม่เป็นไร พอพูดถึงเรื่อง สมุทัยเป็นของควรละเราได้ละแล้วคำว่าเราได้ละแล้วมันก็เป็นตัวนิโรธอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดก็เป็นนั้นว่าถึงนิโรธอยู่แล้ว นี่ว่าตามตำรับตำราก็ว่าในแนวปฏิบัติ ตำราต้องจดจำคำพูด แนวปฏิบัติเนี่ย มันเห็นด้วยใจของตนเอง ไม่ต้องจดจำตำราเลย คำที่ท่านพูดบรรยายไป เห็นชัดด้วยตนเองเราพยายาม เหมือนกันกับหนามปัก จะปักมือปักเท้าตรงไหนก็ตามเถอะ วิธีที่ จะเอาหนามออกจากมือจากเท้านี่ จะต้องหาเหล็กแหลมหรือหนาม มาบ่งตรงที่มันเจ็บมันนะตรงที่หนามมันปักเข้าไป จนถึง หนามแล้วยังค่อย ถอนหนามออกมา จึงจะหายปวดหายเจ็บ อันนี้นั่นเรียกว่าตำรา คือตำราโดยส่วนมากมันมีอย่างนั้น คราวนี้ถ้าหากคนไม่ได้เรียนตำรามานะ ถ้ามือหนามหรืออะไร ของคมของแข็งอะไรมันมาปักเข้าเท้าหรือมือก็ตาม รู้สึกเจ็บด้วยตนเอง ที่ว่าความเจ็บคือทุกข์ที่บัญญัติว่าทุกข์ สมมติกันว่าทุกข์ เราไม่รู้จักว่าทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็ไม่ทราบแต่เรารู้จักว่ามันเจ็บมันไม่สบาย มันก็ถูกทุกข์ของเขา แล้วอุบายที่จะ ขุดหรือจะบ่ง หนามนั้นออกจากเท้าหรือจากมือของเรา เราไม่รู้จักแล้วว่าขุดหรือว่าบ่งหรืออะไรก็ไม่ทราบกัน แต่เราเห็นว่ามันเจ็บตรงนั้นเราพยายามที่ออกด้วยวิธีใดก็ตาม มันออกได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง มันออกได้พ้นจากความทุกข์เหมือนกัน เหมือนกันกับตำราที่เขาเรียน ที่เขาบัญญัติไว้ เราไม่มีตำราแต่เรา ทำให้พ้นจากทุกข์ได้มันก็อันเดียว เพราะนั้นตำรานั้น ก็ให้ตั้งมาเป็นตำราใช่ เราไม่มีตำราแล้วครับ พยายาม ในการที่เราจะพยายามให้พ้นเสียจากทุกข์ที่เห็นว่าเป็นทุกข์ของไม่สบาย ที่มีอยู่ในตัวของตน ที่มันอยู่กับจิตกับใจกับใจของตน ใครๆก็เห็นทุกคน คนที่ได้ความทุกข์เดือดร้อน เป็นทุกข์เป็นโศกร้องไห้ร้องห่ม คนที่เห็นทุกข์เช่นนั้นน่ะรู้จักอยู่ว่าทุกข์ แต่ไม่ทราบจะแก้โดยวิธีไหน ตำราท่านก็บอกว่าให้แก้ให้ถอนให้ละให้ทิ้ง เข้าไปยึดไปถือก็เลยเป็นทุกข์ เรื่องทุกข์ทั้งหลายนั้น อันนั้นตำราท่านบอกไว้ ครั้งนี้เราจะแก้ด้วยวิธีไหนก็ตาม ถ้าถอนความทุกข์ความโศกนั้นออกไป มันก็ถูกจุดหมายอันเดียวกัน สุดท้ายแต่เราจะใช้วิธีไหน เราจะพิจารณาโดยอ่ะ คนเราเกิดขึ้นมาต้องมีทุกข์มีโศก มีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา คือเราเห็นไปจักมาแล้ว ด้วยตาด้วยใจของตน แล้วก็นั่งพิจารณามันก็ถูกทางเดียวกัน นี่จึงเล่านิทานเขาเล่านิทานไว้ในเรื่องหนึ่ง เรื่องผู้หญิงฝรั่ง ลูกมันตาย เป็นทุกข์กลุ้มอกกลุ้มใจ ก็อ้อนวอนทั้งพระเจ้าเพราะถือพระเจ้าช่วยทุกข์ได้ พระเจ้าช่วยพ้นทุกข์ได้ อ้อนวอนสักเท่าไรเท่าไร ทุกข์มันก็ไปหายจากใจมันสักที ในขณะนั้นมันคิดได้ขึ้นมาภายในของมันคนเดียว นี่พระเจ้านี่เอาเปรียบมนุษย์เหลือเกิน เราร้อนอกร้อนใจเรากลุ้มอกกลุ้มใจเป็นทุกข์เป็นโศก แล้วลึกถึงพระเจ้าสักเท่าไรเท่าไร พระเจ้าก็ไม่มาโปรดปรานให้เราพ้นจากทุกข์เลย น่าจะเห็นอกเห็นใจเราบ้าง อันนี้อะไรพระเจ้าไม่เห็นอกเห็นใจมนุษย์เลย เสียแรงเสียเรี่ยวเสียแรง ที่เราอ้อนวอนร้องขอ เราไหวเราวอน ไม่มาช่วย พระเจ้าแบบนี้พระเจ้าเอาเปรียบมนุษย์ ไม่ดีอ่ะ มันเลยเห็นลงฝรั่งคนนี้ ไม่ดีพระเจ้าเอาเปรียบมนุษย์ มันย้อนเข้ามาพิจารณาในตัวของมันเอง ว่าเออคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันต้องมี พลัดพรากจากกันมีการเกิดมีการตาย ของทั้งหลายที่ยังมีอยู่นั้น ไม่ว่าสิ่งใดทั้งปวงหมดเกิดขึ้นมาต้องเป็นอย่างนั้น มันเลยมาเห็นชัดโดยใจของมันเอง เราจะไปร้องไห้ร้องโห่เป็นทุกข์กับลูกของเรามันก็ไม่ได้กลับคืนมาเราเห็นหน้ามันอีก เราร้องมันก็ ร้องไห้ร้องโห่เป็นทุกข์หรือทุกข์เสียเปล่า ไม่ได้อะไรกลับคืนมา อย่าเลย มันเลยวางทิ้งได้ มันเลยไปถูกคำสอนของพระเจ้า มีปัญญาเกิดขึ้นในตนเอง มันเป็นอย่างนี้ทั้งของที่ เกิดขึ้นเองรู้ขึ้นเอง ที่พระพุทธเจ้านั้นตรัสเทศนาว่าธรรมแท้คือปัจจตัง ชัดด้วยตนเองนั้นเรียกว่าธรรมแท้ และท่านยังชมอีกว่า เวทิตโพยูหิ วิญญูชนเท่านั้นแหละคือผู้มีปัญญาเท่านั้นแหละ จึงจะเห็นแจ้งด้วยตนเอง อย่างฝรั่งคนนี้เลยเกิดเป็นวิญญูชนวิญญูชนขึ้นมาทันทีทันใด ทั้งทั้งที่มันก็ไม่รู้จักว่าวิญญูชนคือไงธรรมะคืออะไร พอพิจารณามันถูกหนทางเขา มันเลยเป็นวิญญูชนเกิดขึ้นมาในนั้น เรื่องของรู้เองเห็นเองของเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีครูไม่มีตำราไม่มีอาจารย์ ถึงแม้ ครูอาจารย์ไม่มีก็เถอะอย่างอาตมาสอนอยู่เนี่ย อธิบายฟังได้เนี่ย หาว่าคุณนายหรือใครก็ตาม เอาไปพิจารณาทั้งเรื่องนี้ เวลามันจะเกิดความรู้นั้นขึ้นมาจริงๆอย่างทิ้งหมดของคนนี้ ไม่ได้นึกว่าเป็นคำพูดของอาตมาและอาตมาสั่งสอนมา แต่มันชัดขึ้นในใจของตนเอง เมื่อชัดขึ้นในใจของตนเองแล้วจะอ๋อที่ท่านว่าเป็นอย่างนี้เอง นั่นเลยก็เกิดขึ้นมา จึงค่อยมาชัดที่หลังอย่างนั้น ชัดขึ้นในตนเอง อันนี้เรียกปัจจตัง อธิบายถึงเรื่องนิโรธคือความดับทุกข์ วันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้
รู้เห็นปัญหา ได้ชัดเจน ไม่ได้เอ็นเอียง ไปในทางใดทางหนึ่ง เอ็นเอียงไปทางความรักความชัง เอ็นเอียงไปทางความดีความชั่ว เอียงเอียงไป ทางไหนไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นของจริง ให้จิตวางเป็นกลางลงไป นั่นที่ว่าวางเป็นกลางนั่นนะ คือตัวจับ ไม่มีดีมีชั่วไม่มีหยาบมีละเอียด ไม่มีสมมติบัญญัติ มันตรงกลางกลางนะ คนที่เป็นกลาง ลงเฉยๆจิตมันลงนะเรียกว่ากลาง ที่มันจะรวมเป็นสมาธิที่จิตเป็นเอกัคตาจิตก็คือกลางตัวนั้นเนี่ย